สวัสดีครับผมพี่นัทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้ของเล่นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นรถ TukTuk นะครับหรือรถสามล้อบ้านเรานะครับอันนี้ผมมีแอบไปทดสอบวิ่งแล้วนะครับก็น่ารักดีนะครับตัวนี้ไม่ได้เน้นความเร็วเน้นเรื่องของสเกลสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรนี่ข้างล่างเห็นไหม ตรงกลางภาพนี้จะมีเรื่องของบังโคลนที่อยู่ข้างในนะครับล้อแม็กซิ่งให้มาเลยนะครับสามล้อไฟหน้าตัวนี้เป็น LED นะครับให้มา3หลอดกดแล้วติดนะครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับดูเลขป้ายทะเบียนนะครับโอเคดูรอบๆกันนะครับ โอเคมาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับตรงด้านท้ายอันนี้เป็นส่วนของคอกพิทพนักงานขับนะครับ ละเอียดให้มาดีนะครับมีคันเกียร์นะครับพวงมาลัยก็ให้มามีไม้ด้วยนะครับ ต่อ แป้นคันเร่งนะครับ ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นส่วนของด้านหลัง เบาะนั่งนะครับแล้วก็สัญญาณที่ใช้รุ่นนี้ยังเป็นระบบ AM อยู่นะครับมีธงชาติไทยด้วยนะครับนี่เก็บงานรายละเอียดมาได้สวยสีทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่2สีคือน้ำเงินตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นแดงนะครับแล้วก็น้ำเงินเหลืองนะครับจะมี2สีที่ออกมาจำหน่ายนะครับ ล้อแม็กหลัง นี่ เจ๋งๆนะครับให้มาค่อนข้างดีแล้วก็ อันนี้มีบังโคลนให้ด้วยนะครับผมขอพลิกนิดนึงนะครับ โอเค มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ นี่ มีเรื่องของอะไร สัญลักษณ์ประเทศไทยนะครับ หลังคาให้มาเรียบร้อยนะครับเก็บงานมาดีนะราคาตัวนี้หัวไม่แพงนะครับจำหน่ายราคาที่ไม่แพงงานสวยงามน่าเก็บน่าสะสมนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวกันนะครับพาเข้าไปนั่งข้างในว่าเป็นยังไงนะครับเข้าไปนั่งดู พาไปซิ่งกันนะครับ นี่อันนี้ส่วนข้างในนะครับเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวแบบนี้เลยนะครับ โอเคพาเที่ยวนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับ พาเที่ยวนั่งสำล้อเที่ยวกันไป